ว่ากัน และท่านผู้ชม ผลการออกสลากผิด ผลการชั่งน้ำหนัก รถขนดิน ซึ่งไปเกิดเหตุตกลงไป ในบ่อไม่ใช่
อุโมงค์ท่อไร้สายไฟ
วิ่งมาตามสุขุมวิทแล้วเกิดเหตุพรวดลงไป
ค่ะ
ภาพนี้ เด่นเป็นสง่า ก็คือสติกเกอร์ดาวบีสีเขียว ผลการชั่งน้ำหนักออกมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นปรากฏว่าเกินไป
เกินไปสิบสองกว่าตันค่ะคือชั่งออกมาได้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตันนะคะ
กฎหมายกำหนดว่า
ต้องไม่เกินยี่สิบห้าตันค่ะ
ตกลงยืนยันแล้วนะครับท่านผู้ชม
น้ำหนักเกินนะคะบรรทุกน้ำหนักเกินค่ะ
อ้าว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังมีประเด็นเกี่ยวเนื่องที่ต้องมาว่ากัน คุณชัชชาติเมื่อวานนี้ตอนเช้าบอกคะแนนด้วยสายตา สี่สิบห้า ตัน มันก็เป็นไปได้ว่าจำนวนหนึ่งของดินเนี่ยมันลงไปในบ่อ
ค่ะ
หรือลงไปในอุโมงค์ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
แต่ยังไงมันจะเกินห้าตันเกินสิบตันเกินยี่สิบตันมันก็เกิน ประเด็นตอนนี้ก็คือถ้าเป็นโทษปกติก็ปรับ แต่ตำรวจ จะดำเนินการถึงขนาดที่จะให้ริบรถหรือไม่ประการใดนี้ต้องตามกันดูรวมถึงสติกเกอร์ดาวบีสีเขียวเมื่อวานนี้เกิดสองทฤษฎีขึ้นมาอีกแล้วท่านผู้ชม ดาวบีสีเขียว ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ผู้กำกับสน.พระโขนงบอกกับเราในคุยนอกจอ ว่าเจ้าของรถ บอกกับผู้กำกับโรงพักพระโขนงว่า มันเป็นสติกเกอร์ที่ติดเอาไว้เวลาคนขับลงรถไปจะได้เห็นรถว่ารถคันนี้
เป็นของเขาคันนี้แหละ
ติด ติดเพื่อให้เห็นง่ายๆ
ค่ะ
ขณะเดียวกันในเวลาต่อมา รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าท่านบอก ได้ถามเช่นเดียวกัน เป็นกรณีที่รถติดเอาไว้สำหรับเข้าไซต์งาน
ค่ะ
คล้ายๆกับคนขับรถที่เมื่อวานนี้มาให้การว่าติด ให้รู้ว่าเออเข้าไซต์นี้
ใช่
ประมาณนั้น
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีส่วยสติกเกอร์แต่ประการใด คนขับนี่บอกเจ้าของรถเขาจะฟ้องนะ
ใช่เขาจะฟ้องคนที่บอกว่านี่คือส่วยรถบรรทุกคนที่กล่าวหา
ผมไม่ได้พูดเลยว่าส่วยผมเพียงแต่บอกว่ามีอานุภาพ ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ยังมีประเด็นน่าติดตามอีกซึ่งเดี๋ยวจะมาแกะรอยกันเพราะอะไร มันมีแง่มุมเกิดขึ้นมากมายจากประเด็นสติกเกอร์ชุดนี้อ่ะ อาสติกเกอร์เข้าไซส์ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนี่หรือยังไงท่านผู้ชม มันมีเรื่องซึ่งทำให้ขณะนี้เมื่อวานนี้ เป็นครั้งแรก ที่กทม จับมือกับกรมทางหลวง สุ่มตรวจและบรรทุกน้ำหนักเกินในกทม เป็นครั้งแรกเลยไม่เคยทำมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จับ
เมื่อคืนนี้ห้าทุ่ม
สองคันนะคะ คันแรกเนี่ยเป็นรถบรรทุกสิบล้อมีนายประพันธ์อายุห้าสิบหกเป็นคนขับ คันที่สองเป็นรถบรรทุกสีขาวทะเบียนสมุทรปราการเช่นกัน นายสังวานเป็นคนขับ
อืม
ชั่งน้ำหนักปรากฏว่าทั้งสองคันบรรทุกดินน้ำหนักเกินนะคะ
คันแรกเนี่ยไม่เกินยี่สิบห้าบรรทุกไป
สามสิบสี่ตัน
คันที่สอง
ไม่เกินยี่สิบห้าบรรทุกไปยี่สิบแปดตัน
สอบถามเบื้องต้น
สองคันนี้บรรทุกดินมาจากไซต์งานก่อสร้างในกรุงเทพจะเอาไปถมที่ไซต์งานก่อสร้างย่านปริมณฑล
แพลตฟอร์มเดียวกันเลย
ใช่ค่ะก็ควบคุมตัวทั้งสองคนที่เป็นคนขับแล้วก็ของกลางคือรถบรรทุกสองคันนะคะ
ส่งตำรวจสน.บางเขนดำเนินคดีและรายงานผู้ว่ากทมแล้วเที่ยงคืนกว่าคุณชัชชาติก็จับแล้วเหรอลงมาดูเลย
คุณชัชชาติมาเองมาตรวจสอบรถบรรทุกดินทั้งสองคันแล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าเนี่ยรถบรรทุกดินที่น้ำหนักเกินแบบนี้แหละพื้นถนนในสุขุมวิทมันถึงได้ทรุดตัวค่ะ
อืม
นี่ค่ะนี่นี่จับกันที่ถนนเทพรักษ์นะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม เทพรักษ์เป็นถนนตัดใหม่สวยเลย มองมุมหนึ่งรถบรรทุกเหล่านี้ที่บรรทุกเกินอาจจะไปทดสอบการแข็งแรงของถนนเพราะเป็นถนนใหม่เอี่ยมเลย วัดสร้างได้มาตรฐานไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้เนี่ยดำเนินการตามพรบทางหลวง
ก็คือข้อหาบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดโทษคือปรับ หนึ่งพัน แต่ว่าต้องถูกยึดรถเอาไว้ก่อนนะคะ
มันขึ้นอยู่กับตำรวจจะทำสำนวนเกี่ยวกับกรณีริบรถของกลางหรือไม่ประการใดซึ่งผู้ว่าบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยที่กทมจับรถบรรทุกน้ำหนักเกินและท่านก็บอกนี่เป็นการทำงานแบบไร้รอยต่อร่วมกันกับกรมทางหลวงและตำรวจ
เพราะกทมไม่มีเครื่องชั่ง
ใช่ค่ะเลยต้องช่วยกัน
และจากนี้เป็นต้นไป คุณชัชชาติบอกสงสารคนขับนะ
ก็คือคนขับท่านบอกหาเช้ากินค่ำอะค่ะมีหน้าที่แค่ขับดังนั้นต้องฝากไปถึงตัวเจ้าของรถมันเป็นบาปกรรมเพราะว่าเวลามันเกิดเรื่องความผิดมันไปตกอยู่ที่คนขับทั้งๆที่เป็นแค่คนรับจ้าง
อ่ะนี่ท่านผู้ชม มันก็ต้องล้อมคอกอันนี้เราพูดกันตรงๆเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันเพราะ หลุมที่เป็นอุโมงค์ที่มีแผ่นปูนคอนกรีตไปวางปิดเอาไว้ มีอยู่กี่ร้อยหลุม
เจ็ดร้อยหลุม
นี่เฉพาะสายไฟนะ
ค่ะ
ไอ้วันก่อนที่เกิดตรงถนน ที่จะไปตรงมักกะสันน่ะ
อ่าค่ะ
ที่จะไปจุลอาทิตย์อันนั้นเป็นบ่อพักน้ำค่าวงจรปิดต้องมาสิ อันนั้นบ่อพักน้ำอีกกี่จุดเนี่ย รถบรรทุกวิ่งโครมไป นี่
เนี่ยค่ะ
อันนี้อีกกี่จุด ไหนยังจะมีกรณีที่เราหวาดผวาน้องไบรท์บอกกับพี่อันพี่ยุทธแถวบ้านหนูมีแบบนี้เลย
นี่พระรามสี่เราเอาตรงนี้ดีกว่าค่ะ
เสียวมาก
มีหลายจุดเลยที่มีลักษณะฝาปิด
แล้วก็ต้องหวาดระแวงใช่ไหมขึ้นสะพงสะพาน
ค่ะ
เออ
ขับตามหลังรถบรรทุก
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงต้องบอก